มันเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับ นี่คือหนึ่งในความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกต้องมาตกรอบคาราบาวคัพด้วยน้ำมือของทีมเล็กจากลีกทูอย่างคริปปี้ทาวน์เกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้ และหลังจบเกมทั้งกุนซือและนักเตะเขาพูดอะไรกันบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมรับฟังกัน ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องติดสตั๊ดของเราไว้ด้วยนะครับ เกมนี้ครับเล่นที่สนามรูเดลพาร์คบ้านของคริปปี้ทาวน์ สโมสรคริปปี้ทาวน์ครับอยู่ลีกทูหรือดิวิชั่นที่สี่ของอังกฤษในลีกคริปปี้ทาวน์อยู่อันดับที่สี่ลงแข่งไปห้านัดชนะสามเสมอสองยูไนเต็ดเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก ลีกสูงสุดของอังกฤษถ้าเทียบกับยูไนเต็ดแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรกับทีมแค่ลีกทูใช่ไหมครับเพียงยี่สิบสองนาทีแรกแฟนยูไนเต็ดก็ช็อกกันไปทั้งแถวเลยครับเมื่อชาเวอร์นัมยิงให้เจ้าบ้านนำยูไนเต็ดไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์สถานการณ์ยิ่งแย่ลงอีกครับในนาทีที่สามสิบเมื่อโอนาน่าได้วิ่งออกมาชกบอลพลาดทำให้เทเรวาเรนซ้ำลูกเข้าประตูไปคริปปี้นำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์แต่ในครึ่งหลังครับปีศาจแดงก็พยายามเอาคืนได้สำเร็จ ในนาทีที่แปดสิบไบรอัน เอมบูโมยิงไข่แตกไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งและในช่วงท้ายเกมแฮร์รี่แม็กไวร์ก็มองตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองได้แบบหวุดหวิด จนต้องมาต่อด้วยการยิงจุดโทษโดยดราม่าก็เกิดขึ้นเต็มๆครับเมื่อทั้งสองทีมยิงจุดโทษกันแทบจะไม่พลาดเลยแต่สุดท้ายคริปปี้ทาวน์ก็สามารถยิงจุดโทษเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้สิบสองต่อสิบเอ็ด ทีมจากลีกทูหรือว่าดิวิชั่นที่สี่ สร้างประวัติศาสตร์ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เรามาดูบทสัมภาษณ์หลังเกมกันครับ รูเบน อโมริน กุนซือของแมนยูไนเต็ด สัมภาษณ์ว่าผมอยากบอกกับแฟนบอลทุกคนว่าผมขอโทษจริงๆตั้งแต่เริ่มเกมพวกเราเหมือนยังไม่ได้อยู่ในสนามด้วยซ้ำพวกเราควรทำได้ดีกว่านี้มากฟุตบอลมันแฟร์คืนนี้ทีมที่ดีกว่าควรเป็นฝ่ายชนะผมอยากจะพูดอะไรฉลาดๆแต่วันนี้ ผมไม่มีคำพูดเลยจริงๆส่วนเดวิดอาร์เทลครับกุนซือของคริปปี้ทาวน์สัมภาษณ์ว่านี่คือผลลัพธ์ของการทำงานหนักมาโดยตลอดสิบแปดเดือนทุกอย่างรวมกันในค่ำคืนนี้ แมนยูไนเต็ดคือทีมที่ยอดเยี่ยม มีโค้ชที่เก่ง และเราก็มีนักเตะที่สุดยอดเหมือนกัน โดยนัดนี้ครับ นักเตะของยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มที่น่าผิดหวังที่สุดก็คงเป็นใครไม่ได้นอกจากผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่าโดยที่โอนาน่าครับ ทำผิดพลาดได้หลายจังหวะอย่างเช่นลูกแรกครับเขาก็ปิดเสาแรกไม่มิดลูกที่สองครับเขาก็ออกมาชกบอลพลาดทำให้นักเตะจากคริปปี้ทาวน์ซ้ำบอลเข้าไปได้ความพ่ายแพ้ต่อคริปปี้ทาวน์ คือหนึ่งในบทเรียนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่มันไม่ใช่แค่การตกรอบบอลถ้วยแต่คือคำถามใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของทีม และความเชื่อมั่นต่อผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อาโมริน ว่าเขาจะสามารถพายูไนเต็ดอยู่รอดได้ในซีซั่นนี้หรือไม่ แต่อีกด้านหนึ่งครับของครีปี้ทาวน์กลายเป็นฮีโร่ในค่ำคืนนี้ โดยเขาแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลยังเต็มไปด้วยเรื่องมหัศจรรย์ที่ทีมเล็กก็สามารถล้มยักษ์ได้เหมือนกัน คุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับฟอร์มแมนยูในเกมนี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องติดสตั๊ดของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ